ครับ ก่อนอื่นนะครับต้องขออนุญาตท่านประธานสักครู่นะครับให้ท่านประธานได้พักผ่อนตามอัธยาศัยสักครู่นะครับแล้วก็
อุปกรณ์สำหรับช่วยเหลือคนพิการจังหวัดกระบี่ เฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว เนื่องในโอกาสพระราชพิธีมหา
ผมมาเป็นประธานในพิธีเปิดโครงการจัดหากายอุปกรณ์ สำหรับช่วยเหลือคนพิการ เจ็ดหมื่นสองพัน ชุดเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเนื่องในโอกาสมหามงคล เฉลิมพรรษา
พิการทางการเคลื่อนไหวหรือร่างกายจำนวน ห้าพันสามร้อยเก้าสิบ คน และได้มีการเป็นผู้แทนมารับกายอุปกรณ์ประเภทรถเข็นและไม้เท้าขาแทนคนพิการ บัดนี้ได้เวลา
การแสดง ความจงรักภักดี จากคณะรัฐบาล โดยบทสมฤทธิ์ตามความต้องการและเหมาะสมต่อสภาพความพิการของแต่ละคน
และก็ทนทานมากนะครับครับ อ่าโอเคครับผมเรียบร้อยแล้วครับเรียบร้อยแล้วครับขอบคุณมากนะครับ